ไงที่กลุ่มจ๊อบจ๊อบเอาไปด่า
อืม โหคำถามแรงนะเอาดี
แรงเคยกินเบคอนหมูจริงไหมคะ
ๆฮะ เคยกินเบคอนหมูจริงไหม
ในชีวิตเนี้ยเคยเป็นสิวบ้างไหม
คลิปนี้ฟาอันจะมาแต่งหน้าสุ่มสีตามวงล้อสี พร้อมตอบ Q&A จากเพื่อนๆ เย้ ทักทายนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับฟาอัลสุดติ่งนะอีกแล้วนะครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับตามหัวข้อคลิปเลยนะฟาอันจะมาแต่งหน้าสุ่มสีตามวงล้อนะครับหลายๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะอะไรมันคือการแต่งหน้าสุ่มสีตามวงล้อก็คือว่าสมมตินะอ่ะคือเรียงลำดับขั้นตอนการแต่งนะ <laughs> เรียงลำดับขั้นตอนการแต่งหน้าเลยนะครับทุกคนอ่ะ
เริ่มจากรองพื้นใช่ไหมสมมติว่ารองพื้นฟาอันก็จะให้ทีมงานเนี่ยหมุนวงล้อสมมติได้สีชมพูก็ต้องทารองพื้นสีชมพูพอขั้นตอนการเขียนคิ้วปุ๊บอ่ะสมมติว่าหมุนหมุนหมุนปุ๊บได้สีน้ำเงินฟาอันก็ต้องเขียนคิ้วสีน้ำเงินแล้วก็เดี๋ยวมาดู finish look กันว่ามันจะออกมาเนี่ยเป็นลุคยังไงนะคะทุกคนแต่มันพิเศษมากกว่าตรงที่ว่า
Okay.
คลิปนี้ฟาอันก็จะมาตอบ Q&A ด้วยนะครับที่ถามทุกคนไปเนาะเรียกได้ว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นการแต่งหน้าไปตอบไปแบบ feel พูดคุยเมาส์มอยนะครับทุกคนโอเคขั้นตอนแรกก็คือลงรองพื้นนะรองพื้นอะสีอะไรนั้นไปดูกัน สีอะไรอ่ะ
สีเทา
เราจะทำตามขั้นตอนด้วยสัตว์จริงและเราจะไม่มีการเตรียมใดๆทั้งสิ้นในเรื่องของสีนะฮะทุกคน
Okay.
ได้สีเทาอ่ะโอเคมาเริ่มลงสีกันนี่นะจ๊ะทุกคนสีเทาของจริงนะ <laughs> แต่หลายคน
หน้าเทาอันนี้ก็คือหน้าเทาของจริงและได้แล้วนะคะทุกคนมาหนึ่งสองสาม <laughs> อ่ะลงไปเลยจ้ะ ได้
ระหว่างนี้เราก็จะถาม Q&A ไปด้วยเลย
ได้ถามมาได้เลย
คำถามแรกนะคะเขาถามมาว่าอยากทราบประวัติของน้องค่ะพอจะเล่าให้ทราบได้ไหมคะว่าตั้งแต่
เกิดจนโตใช้ชีวิตอย่างไรบ้าง
ตั้งแต่คือโอ้ถ้าเราประวัติแบบประวัติเลยนะก็ค่อนข้างที่จะแบบยาวนิดนึงนะอ่ะคร่าวๆก็แล้วกันฟาอันก็เกิดแล้วก็โตที่จังหวัดปัตตานีนะครับทุกคนก็เรียนที่ยะลานะแล้วก็พอมหาลัยเนี่ยก็มาต่อที่มอ.ปัตตานีนะครับสรุปก็คือเป็นคนสามจังหวัดมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ
Okay.
ใครที่แบบอยากจะเขาเรียกว่าอะไรนะดูประวัติของฟาอันนะสามารถไปดูได้ในรายการชีวิตจริงยิ่งกว่าละครช่องไทย PBS 40 นาทีเต็มเลยประวัติของจริงแน่นอนอันนั้นไปได้เลยจ้ะ เดี๋ยวนะอ่ะตอนนี้ก็คือหน้าเราเทาไปเกือบจะครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะทุกคนใครอยากจะเห็นหน้าฟาอันเทาอ่ะวันนี้แหละได้เห็นแล้วนะเทาจริงนะอันนี้ทุกคนเทาของแท้เลยนะครับทุกคนอันนี้เป็นสีที่เขาเอาไว้เพ้นหน้านะฮะทุกคน
Okay.
เขาถามมาว่ามีคลิปไหนที่ถ่ายแล้วเหนื่อยมากๆไหมครับ
ดูทรงแล้วน่าจะเป็นคลิปนี้ <laughs> ไม่อยากจะนึกสภาพแบบตัวเองตอนล้างหน้าเลยอ่ะเหนื่อยที่สุดใช่ไหม
อ่ะแบ่งออกเป็น2ช่วงช่วงที่ฟาอันยังทำช่องคนเดียวอยู่กับช่วงที่เรามีทีมงานมีเพื่อนแล้วเนาะถ้าเป็นช่วงที่ฟาอันแบบว่าทำงานคนเดียวอยู่อ่ะคือเหนื่อยแทบจะทุกคลิปเลยเพราะว่าเราแบบเราทำเองหมดเลยทำโอ๊ยตกใจ เราทำเองหมดเลยอ่ะทุกคนเพราะว่าช่วงที่ว่าเราทำคนช่องคนเดียวเนาะถ้าตอนนี้ตอนที่มีทีมงานแล้วนะครับคลิปที่เหนื่อยที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นคลิปโกโกวา
เชื่อว่าถ้าคลิปนี้ออกไปอ่ะทุกคนก็น่าจะได้เห็นคลิปโกโกวาไปแล้วนะฮะทุกคน
ฝากด้วยนะคะ
เหนื่อยแต่มีความสุขใช่ใช่เป็นการเหนื่อยที่มีความสุข
ใช่ทีมงานคือเป็นลมบนรถ
อันนี้แชร์นิดนึงต่อให้เราเหนื่อยกายแต่ถ้าใจเราไม่เหนื่อยอ่ะมันก็ไปต่อได้เสมอกับการถ้าเกิดว่าเราสุขภาพแข็งแรงมากแต่ใจเรามันเหนื่อยมันไปแล้วอ่ะยังไงก็ นะทุกคนอ่ะต่อไปเราจะมา contour ตรงกรอบหน้าแล้วก็จมูกนะฮะทุกคนอ่ะสีอะไรลุ้นกัน
ไป
สีส้ม
อ๋อ
สีส้มนะฮะทุกคน
เลิศอยู่
ได้อยู่นะสีส้มนี่สีส้ม โลกอ่ะ
ให้ทีมงานเอาได้ไหมอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
อ่ะเอามา ฝาแฝดเลย
อันนี้ตอนเด็ก
<laughs> อันนี้ตอนเด็กอันนี้ตอนโตอ่ะอันนี้ตอนแก่ โอ้ยทุกคนตอนนี้คือเหมือนอะไรสักอย่าง ใช่ไหมวะ
เขาถามมาว่าพี่ฟาอันตั้งเป้าหมายในปี
2022ว่าอะไรบ้าง
การเปลี่ยนแปลงหรือว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดในปี 2022 ของฟาอันก็คือการทำคอนเทนต์นี่แหละคือเรารู้สึกว่าเราอยากให้คุณค่ากับผู้คนมากขึ้นอันนี้คือสำคัญมากๆเลย
ก็ฟาอันตั้งใจไว้ว่าในปี 2022 นี้นะทุกคนจะได้เห็นฟาอัลสุดติ่งว่า ในรูปแบบของการให้สังคมที่มันมากขึ้นนั่นเองจ้า ต่อไปนะครับทุกคนก่อนที่จะไปอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามากันที่คอนแทคเลนส์กันก่อนดีกว่าแล้วกันเพราะว่าฟาอันจะเป็นคนที่ไม่ค่อยถนัดใส่หลังจากแต่งหน้าเนาะอ่ะมาเริ่มคอนแทคเลนส์
สี อุ้
เฮ้ยสีฟ้า
ยสวยนะ สวยนะ
<laughs> เดี๋ยวนะหน้าเทา ตาฟ้ามันคือตัวอะไรวะอ่ะเดี๋ยวฟาอันขอตัวไปใส่คอนแทคเลนส์ก่อนทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกัน ฟ้าพอไหมทุกคน <laughs> ตอนนี้คือแบบ ฟ้าอย่างนี้เลยอ่ะต่อไปเป็นขั้นตอน <laughs> ต่อไป ก็เป็นขั้นตอนของการเขียนคิ้วนั่นเองมาเริ่ม
สีฟ้า
ฮะ ฟ้า
เข้ากับตาเล
<laughs> สีเดียวกับตาเลยนะทุกคนอ่ะอันนี้ถือว่าชอบนะฮะ
ย ถามเลยได้ไหมคำถามที่
สี่อ่ะมาเริ่ม
เขาถามมาว่า
ว่า
อันที่ว่าสุดติ่งนี่ติ่งแบบไหนหรอหนึ่งก็คือติ่งหูสองก็คือไส้ติ่งสามก็คือติ่งลิ้นไก่แล้วก็สี่ก็คือ
ติ่งเป๊ะ
<laughs> คำว่าสุดติ่งของฟ้าเนี่ยมันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเล่าก่อนว่า
ตอนที่ขายออนไลน์อ่ะทุกคนแบบตอนนั้นมันก็เป็นช่วงของการแบบว่าสร้างตัวตนเพื่อที่แบบว่าลูกค้าจะได้เห็นเรานะคือแม่เดียนั่นเองนะก็เขาเนี่ย เห็นไม่รู้อ่ะเขาบอกว่าเนี่ยของฟ้าอ่ะควรตั้งชื่อว่าสุดติ่งนะเพราะว่าเห็นว่าเวลาทำอะไรแล้วทำแบบสุดๆจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลย
ใช้ชื่อนั้นมาตั้งแต่ตอนที่เราขายออนไลน์ยันเนี่ยตอนนี้ที่เราทำ YouTube ทำคลิปก็ยังใช้คำว่าฟาอัลสุดติ่งอยู่และนี่ก็เป็นที่มาของฟาอัลสุดติ่งนั่นเองครับสรุปก็คือไม่มีติ่งติ่งติ่งอะไรทั้งสิ้นนะ
ติ่งแตกไม่มีนะ
ที่บอกมาคือไม่มีปิ้ง เสร็จแล้วนะครับทุกคนสำหรับงานคิ้วที่นี้มากันที่อายแชโดว์กันต่อนะฮะทุกคนเดี๋ยวให้ดู ยังไงได้อยู่นะ
อายแชโดว์นะคะฟ้าจะใช้เป็น3สีด้วยกันนั่นคือสีพื้นแล้วก็คัดเบ้าแล้วก็สีที่เป็นไฮไลท์นะคะตรงตานะเริ่มที่สีพื้นกันก่อนเลยจ้ะ
เขียว
ถามจริง
มาตาเขียวใช่ไหมได้เริ่มเลย
เราจะ create look หรือว่าเราจะมาเล่นตลก
จริง เพราะว่าเรามาขายคำ
ถาม ที่ห้านะเขาถามมาว่าคิดไงที่กลุ่มจ๊อกจ๊อกเอาไปด่า
<laughs> อ่ะได้ ว่า อืม โหคำถามแรงนะเอาดีๆ
แรงค่ะ
<laughs> ก็จริงๆฟาอันก็มองว่ามันเป็นอีกหนึ่ง
ช่องทางที่ฟาอันสามารถที่จะดูตัวเองได้ตลอดเวลาว่ามันมีตรงไหนที่เราต้องปรับปรุงอีกบ้างอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นแนวทางที่แบบ
ฟาอันสามารถเอาไปพัฒนาตัวเองได้เสมออยู่ตลอดเวลา
เคยกินเบคอนหมูจริงไหมคะ
ฮะ เคยกินเบคอนหมูจริงไหม
เคยกินเบคอนหมูไหมคะ
เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเห็นกันแล้วสำหรับโพสต์หนึ่งหรือว่ารูปรูปหนึ่งที่บอกว่าฟาอันเนี่ยกินเบคอน
คือฟาอันอยู่ริมสระใช่ไหมรูปที่ฟาอันอยู่ริมสระแล้วก็มันมีเบคอนมีไส้กรอกมีอาหารเช้าอยู่ตอนนั้นจะบอกว่ามันเป็นเบคอนจริงๆฟาอันกินเบคอนจริงๆทุกคน แต่มันเป็นเบคอนไก่ ไม่เคยกินเบคอนหมูแล้วก็ไม่เคยกินหมูด้วยจริงๆ
ทุกคนแต่ว่าไปช่วงนี้คือกินดึกมากยิ่งแบบมีทีมงานมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยชวนกินกันเก่งมากใครเป็นเหมือนกันบ้างทุกคนอ่ะลองคอมเมนต์มาเม้าท์มอยกันหน่อยจ้ะ
ในชีวิตเนี้ยเคยเป็นสิวบ้างไหม
โหทุกคนถ้าเป็นเรื่องสิวเนี่ยบอกเลยว่าเมื่อก่อนฟาอันเป็นสิวหนักมากเลยใครที่อยากรู้ว่าฟาอันมันหน้าใสได้ยังไงเนี่ยก็บอกเลยว่าท้ายคลิปมีคำตอบจ้า ต่อไปเป็นคัดเบ้าสีอะไรดี
สวยเด้อสีเหลืองอ่ะ
เอาสีเหลืองมาตัดสีเขียวมาคัดเบ้าสีเขียวเนี่ยนะโอ้อ่ะแบมนี่เหลืองพอป้า เหลืองนะ เอาจริงเหมือนนกแก้วไหม
เหมือน ตาตาตา
<laughs> ตาเหมือนนกแก้ว
เอามาคำถามที่แบบว่าเขาบอกว่า
ว่าไงยังไงเล่า
รู้สึกยังไงบ้างที่มีคนชมหน้าเหมือนพี่ไบร์ทแล้วก็บี้เดอะสกา
เหมือนทั้งใบแล้วก็เหมือนทั้งบี้เลย
ใช่
รู้สึกยังไงหน้าเหมือนพี่ไบรท์
จริงๆอ่ะเราคือเขาดังมาแบบสักพักแล้วก็คือนานมากๆแล้วก็คือฟ้าน่ะไม่รู้นะว่าเจตนาของคนที่ชมอ่ะคือเขาคิดยังไงแต่ว่าดีใจแล้วกันอย่างน้อยเขาก็บอกว่าเราหน้าเหมือนดาโอ้พี่ไบร์ทเขาเป็นดาราขนาดนั้นทุกคนดีใจดีใจส่วนพี่บี้ก็ดีใจเหมือนกันเพราะเขาเป็นยูทูบเบอร์แบบโหอันดับต้นๆของประเทศเลยอะไรเงี้ยก็เป็น inspiration ที่ทำให้ฟ้าแบบว่ามีพลังในการทำคลิปให้ทุกคนดูต่อๆไปนั่นเองจ้ะ
ก็ดีใจจ้าขอบคุณมากเลยนะ
บาง
อ่ะโอเคมาทุกคนตอนนี้เราได้เป็นพื้นได้เป็นคัดเบ้าแล้วก็ต่อไปเป็นจุดไฮไลท์ตรงตาจ้ะเริ่ม หน้าตอนนี้คือไปหมดแล้วนะ สีอะไร
สีทอง
ฮะ
สีทอง
เทา
เท่าอีกแล้ว
โลกมันได้สีเดียวกับไอ้นี้แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวนะอ๋อนี่ไงเรามีเทานี้อยู่ก็ถือเป็นเทาใช่ไหม
เท่า
เออเทา
เงิน
เออ
ฟาอันคำถามนี้เป็นคำถามที่
ตื้อ อ่ะว่า
นิดนึงเขาถามมาว่าปกติฟาอันทานข้าวกี่เม็ดครับ
<laughs> ถามว่าปกติทานข้าวกี่เม็ด ไปต่อไม่ถูกเลย
มันเป็นนามที่นับไม่ได้
มันเป็นน้ำที่นับไม่ได้อะทุกคนใครนับบ้างอะเวลากินข้าว
ทุกคนลองคอมเมนต์มาหน่อยใครนับบ้างที่ไม่เคยนับแล้วรู้ตัวอีกทีคือมันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอกลับไปนับก่อนแล้วกันเนาะโอเค <laughs> เดี๋ยวค่อยมาให้คำตอบนะ
แต่วันนี้เอาจริงทุกคนคือใจจริงอ่ะอยากแบบตอบทุกคำถามจริงๆแต่ว่าถ้าตอบทุกคำถามก็น่าจะใช้เวลาประมาณ2วันเต็มนะฮะทุกคนก็เราก็เลยให้ทางทีมงานนะครับสุ่มคำถามที่เด็ดๆแซ่บๆมา นะ
ถามมาว่านี่พ่อหรือแม่คะ
นี่พ่อหรือแม่คะ
อืม
หมายถึงอะไร
มันหมายถึงอะไรอ่ะออกสาวหรือออกแม่อย่างเงี้ยหรอ
น่าจะนะอาจจะ
ไม่รู้อ่ะอันนี้คือเราแบบไม่เคยแบบมานั่งแบบว่า
fix กับตัวเองแล้วว่าเนี่ยมึงต้องออกสาวหรือเอ้ยมึงต้องออกแมนเรารู้สึกว่ามัน
เป็นอะไรก็ได้ที่เรามีความสุขแล้วก็ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนแค่นี้เลยคนรอบข้างเข้าใจครอบครัวเข้าใจจบ แค่นี้ต่อไปทุกคนเป็นอายไลเนอร์นั่นเองอายไลเนอร์อันนี้สำคัญนะคือถ้าอายไลเนอร์ผิดชีวิตก็น่าจะเปลี่ยนอยู่ <laughs> นะ
สีชมพูเหอะ
ขอชมพูเหอะ
ขอชมพู
ขอสีดีๆหน่อยเหอะ
สีดำ
ยังมีบุญอยู่ยังมีบุญอยู่นะฮะทุกคนอ่ะมาเริ่ม ตาก็จะแบบเฉี่ยวเลยนะฮะทุกคน
เขาถามมาว่า
ว่า
ถามใน IG นะคนด่าพี่จะแก้ไขยังไงครับ
เห็นคอมเมนต์คนด่าใช่ไหมอ่ะอันนี้คืออยากจะแชร์แล้วก็เชื่อว่าเป็นประโยชน์มากๆถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะแก้ไขไม่ได้เลยคือเรารู้สึกแบบ
นอยเลยอ่ะทุกคนพอแบบเราไม่เคยโดนคนในโซเชียลติอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบรับมือไม่ได้แต่พอตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันมีวิธีการง่ายๆเลยแยกแยะออกเป็น2ประเด็นก็คือ1ติเพื่อก่อกับติเพื่อ
ไม่รู้ว่าจะติเพื่ออะไรอันนี้คือเหตุผลของคนที่ติเลยแต่ว่าถ้าติเพื่อก่อเนี่ยอ่านแล้วมันจะแบบเราจะรู้ว่าโอเคเราควรพัฒนายกตัวอย่างเช่น
พี่ฟาอัน แสงในคลิปเนี่ยมันสว่างไปนะมันไม่เห็นรายละเอียดของเครื่องสำอางอ่ะโอเคแล้วก็อ่ะคลิปหน้าเรามาคุยประชุมทีมงานปุ๊บ drop แสงลงจัดแสงให้มันโอเคขึ้นเพื่อที่คนดูจะได้เห็นสีของเครื่องสำอางมากขึ้นอ่ะอันนี้คือติเพื่อก่อแต่ถ้าติเพื่อไม่รู้ว่าจะติทำไมงั้นก็หลายๆคนก็น่าจะเดาออกนะอย่างเช่นอ่ะ
อีกข้างใหญ่คือฟังแล้วเราก็เปลี่ยนเราเปลี่ยนอะไรไม่ได้อันนั้นอ่ะดูว่าอันไหนที่เราสามารถพัฒนาได้เราก็ทำแต่ถ้าอันไหนที่แบบเรามันเกินความสามารถการเปลี่ยนแปลงของเราอะ move on ได้เลยทุกคนเพราะว่าเราอะเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตคือเอาจริงต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถทำตามใจใครได้ 100% แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคำแนะนำที่ดีเราก็ควรที่จะเอามาพัฒนานะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการจริงๆเนาะ โอเคครับทุกคนแต่งตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็จะได้ประมาณนี้นั่นเองต่อไปเป็นแก้มจ้ะอ่ะเริ่มสีอะไรแก้ม ขอร้องขอร้องแก้มขอร้อง
สีเขียว
เข้ากับตาไง
สวย
สีเดียวกับตาเลย
สวยอยู่
สวยอยู่แปลว่าสวย
ได้อยู่ เหตุการณ์ที่ทำให้ตัวเองเสียใจและดีใจที่สุด
เสียใจแล้วก็ดีใจที่สุดใช่ไหมถ้าเสียใจอ่ะ
อันนี้พูดได้ไหมอ่ะคือตัวเองอ่ะเคยขโมยเงินคุณตาเว้ย10,000ตอนอยู่ป.6 เพื่อไปซื้อโทรศัพท์อันนี้สาบานมันเกิดขึ้นจริงๆแต่ว่าขโมย10,000ใช่ไหมไปซื้อประมาณ 3,000 บาท คุณตาถามว่าเงินใครหาเงินหายแล้วแบบไม่รู้ที่มาแล้วก็เงียบมันคุณตาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ยอมรับอ่ะนะเดี๋ยวตาจะไปทำอะไรสักอย่างนึงนั่นแหละวันก่อนนี่มีเด็กข้างบ้านขโมยแล้วไม่ยอมรับอ่ะตายเลยมาวันก่อนโอ้กูนี่รีบเลยไปเอาอีก7,000ให้ตาตากูขโมยเองอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็น moment ที่แบบมันก็เสียใจมันก็มีความตลกอยู่ในนั้นนะแต่ว่าอ่ะน้องๆหนูๆไม่ควรทำนะคะทุกคนแต่ถ้าดีใจที่สุดก็คงจะเป็นการที่มีคนรอบข้างที่ดีมีแบบคนที่แบบว่าคอย support เราให้เราโตขึ้นอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นคนดูทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้หรือว่าเป็นทีมงานที่อยู่ในสตูตอนนี้หรือ
ถ้าแบบฟาอัลคนเดียวคงไม่มีทางที่จะเดินมาถึงจุดๆนี้ได้ โอเคแก้มเสร็จแล้วนะครับทุกคนต่อไปเหลืออีกแค่2อย่างสุดท้ายนั่นเองนะครับทุกคนนั่นก็คือไฮไลท์แล้วก็สีปากนั่นเองอ่ะ
สีฟ้า
ฟ้า
ได้แล้ว
ฮะคืออะไรนะไฮไลท์สีฟ้าเหรอ
สวยเชื่อเป็น
แล้วเมื่อกี้ทีมงานบอกสวยแบบธรรมชาติธรรมชาตินี่คืออ๋อ
ธรรมชาตินี่คือไม่ใช่ธรรมชาติเบาบางแบบนั้นแต่สีเขียวไงสีใบไม้ธรรมชาติ <laughs> ฟ้าทะเลเขียวภูเขาส้มพระอาทิตย์เทาเนี่ยแหละ <laughs> เทาหินนะทุกคนได้อยู่
ไฮไลท์สีฟ้านะจะเห็นไหมเห็นอยู่
เขาถามว่า skincare ดูแลหน้า
จริงๆอ่ะฟาอันจะเป็นคนที่แบบไม่ได้ใช้แบบ3เดือนก็จะไม่ได้ใช้แค่ตัวเดียว3เดือนอ่ะมันขึ้นอยู่กับช่วงๆอ่ะทุกคนคือฟาอันอ่ะ
ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่แบบไม่ได้อะไรอะเนาะแบบเฉยๆก็จะแค่เติมน้ำให้ผิวเฉยๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างในร่างกายเราอะก็มีน้ำเป็นองค์ประกอบเป็นส่วนมากแล้วทุกคนการบำรุงผิวให้มันมีความชุ่มชื่นก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแต่ถ้าช่วงไหนที่แบบฟ้าต้องการให้ผิวมัน bright ขึ้นก็จะแบบเลือกสกินแคร์ที่มีความแบบมีความเป็นพวกกรดต่างๆ AHA BHA นะคะแต่ก็ต้องใช้อย่างระวังด้วย
อันนี้เดี๋ยวไว้ฟาอันมาทำคลิปบอกบุญสกินแคร์อีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะแต่อีกอย่างหนึ่งที่ฟาอันมองว่าสำคัญมากๆเลยนะครับทุกคนอยากจะบอกทุกคนว่าการทาบางทีการทาสกินแคร์อย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่พอนะครับทุกคนต้องบำรุงทั้งภายนอกแล้วก็ภายในการพักผ่อนต่างๆเนี่ยบางทีมันก็มีส่วนเหมือนกัน อ่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนั่นเอง
ภาวนาให้ได้สีดำ
ลิ ปนะสีอะไรทุกคนชี้ชะตาและรอบนี้
สีชมพู
ก็คือมันเด่นคนเดียวเลยไปเลย
อ่ะทุกคนเชื่อว่าคนที่ดูฟาอันน่ะก็ต้องแบบว่ามีความชอบทางด้านการแต่งหน้าอยู่แล้วเป็นแบบเป็นทุนอ่ะเนาะ อยากจะแบบปรึกษาทุกคนมากๆเลยว่ามันจะมีอยู่ช่วงนึงที่แบบฟาอันอะแต่งหน้าไม่ติดเว้ยทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนแบบเคยเป็นกันไหมแบบคือพอแต่งหน้าไปแล้วอ่ะหนึ่งตอนเช้าสวยนะดิบดีเลยระหว่างวันก็เยิ้มแหละไม่ทันแบบนานอ่ะแป๊บเดียวอ่ะเยิ้มแป๊บเดียวเยิ้มแป๊บเดียวเยิ้ม
แล้วก็พอไปหาข้อมูลใช่ป่ะทุกคนปรากฏว่าเขาบอกว่าเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่เราบำรุงหน้าที่มันไม่มากพอโหโบกเลยจ้ะโบกสกินแคร์โบกนู่นนี่นั่นก็ยังเป็นอยู่ ไม่ว่าไปลิปสีชมพูก็ได้อยู่แปลว่าได้
เดี๋ยวผสมสีขาวนิดนึงทุกคนให้มันมีความแบบละมุนละมุนเป็นชมพูละมุน
เห็นปะมันก็จะมีความเป็นแบบนมๆมากขึ้น เสร็จแล้วนะครับทุกคนสำหรับการแต่งหน้าแต่เดี๋ยวเราไปดู finish look พร้อมคำถามสุดท้ายกันนะโอเค ทุกคน finish look ของลุคนี้ก็จะได้ประมาณนี้นั่นเองเป็นยังไงให้กี่คะแนนก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะฮะทุกคนมาและคำถามสุดท้ายนั่นก็คือ
คำถามสุดท้ายขอถามเองได้ปะ
ได้
แต่งหน้าเยอะขนาดนี้ทำไมไม่เป็นสิวอะ
ไหนๆก็มีคนถามแล้วก็ขอเท้าความก่อนเลยจริงๆฟาอันก็เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหามากๆเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการที่อย่างที่บอกไปเนาะว่าฟาอันมีปัญหาแต่งหน้าไม่ติดแล้วปรากฏว่าเฮ้ยเราไปศึกษาหาข้อมูลพยายามบำรุงผิวให้มันชุ่มชื่นพยายามโบกสกินแคร์ไปก็ตามแต่มันก็ยังมีปัญหานี้อยู่นะฮะทุกคนจน
วันหนึ่งนะครับฟาอันมีโอกาสได้ดูคลิปของพี่นัทก็คือพี่นัทนิสามณีนั่นเองนะฮะทุกคนก็หลายๆคนก็น่าจะรู้จักเนาะและได้เปิดใจลองให้กับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับทุกคนเชื่อว่าทุกคนน่าจะเดาออกแล้วแหละนั่นก็คือฟีโรเน่พลัสนั่นเองท่านาตัวนี้นั่นเองนะครับทุกคนและฟีโรเน่พลัสนะครับก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ฟาอันใช้ในการบำรุงภายในนั่นเองเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าการบำรุงภายนอกอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันไม่พอนะฮะทุกคน ก็จริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้ฟาอันก็ได้มีโอกาสลองนะครับทุกคนแล้วก็ผลหลักๆนะที่เห็นได้ชัดที่มันเกิดขึ้นกับฟาอันเลยนะครับหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าสิวนะครับมันขึ้นยากขึ้นงงปะสิวขึ้นยากขึ้นคือมีเลยอยู่ช่วงนึงที่ฟาอันแบบสิวขึ้นง่ายมากๆทุกคนจะเห็นว่าแบบหน้าฟาอันเนี่ยไม่เรียบเนียนเลยนะฮะทุกคนและที่สำคัญนะครับเจ้าฟิโลเน่พลัสนะครับทุกคนมันช่วยในเรื่องของการปรับฮอร์โมนของเราให้สมดุลนะครับคือหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยอาจจะต้องเป็นสาวประเภท2อย่างเดียวหรือเปล่าที่สามารถทานได้จริงๆแต่จริงๆนะครับทุกคนมันสามารถทานได้ทุกเพศเลยนะครับทุกคนไม่ว่าใครเนี่ยก็สามารถทานได้นะครับก็คือคนที่ต้องการที่จะเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงหรือว่าเป็นการบำรุงจากภายในเนี่ยสามารถที่จะทานได้หมดทุกคนเลยสำหรับใครที่กลัวในเรื่องของผลข้างเคียงของมันนะครับไม่ว่าจะเป็นการ อยู่ๆนึกไม่ออกเบลออองนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับทุกคนเพราะว่าฟิโรเน่พลัสนะครับทุกคนเขามีสารสกัดจากธรรมชาติปลอดภัยไร้สารเคมีสามารถทานได้สม่ำเสมอเพราะว่าไม่มีสารก่อมะเร็งนะสบายใจหายห่วงเลยทุกคนเขาจะมีทั้งหมด2ขนาดด้วยกันนะครับกล่องเล็ก10แคปซูลราคา319บาทแล้วก็กล่องใหญ่30แคปซูลราคา890บาทสามารถสั่งซื้อได้ตามนี้เลยจ้า สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนฟาอันก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับกับการมาตอบคำถาม Q&A นะครับแล้วก็มา create look แบบเฮ้ยท้าทายแล้วก็สนุกสนุกแบบนี้อีกนะครับทุกคนและสุดท้ายนี้ฟาอันอยากจะบอกอยากจะฝากถึงทุกคนเลยว่าเราสามารถเป็นอะไรก็ได้นะครับทุกคนที่เราอยากเป็นตราบใดที่การที่เราอยากเป็นนั้นนะทุกคนมันไม่ไปเบียดเบียนใครไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร ลงมือทำเลยทุกคนฟาอันเป็นกำลังใจให้ และลุคนี้ทุกคนคิดว่าฟาอันหน้าเหมือนอะไร ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยได้ไหมครับทุกคนเดี๋ยวฟาอันจะมาอ่านเมนต์นะ <laughs> ขอร้องอย่าแรง <laughs> โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฟาอัลสุดติ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย